นางประทวนโพยนอกแม่ค้าขายยำตลาดนัดชุมชนฟ้าครามก็เปิดเผยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเห็นนายท๊อปกับแฟนที่ชื่อว่ามี่ และผู้เป็นแม่ของแฟนพากันมาขายเห็ดชุบแป้งทอดกองละ20 บาทอยู่ในล็อกเล็กๆโดยใช้รถเข็นเข็นมาขายจากนั้นพอขายได้สัก2 เดือนก็ออกรถสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาใช้และพูดคุยกับพ่อค้าด้วยกันว่าตนเองมีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเองช่วงระหว่างขายของตนเองก็เห็นนายท๊อปขยันขันแข็งอย่างดีช่วยแฟนขายของเป็นอย่างดีและก็เห็นขายเห็ดชุบแป้งทอดอยู่ประมาณ4 หรือ 5 เดือนก็ไม่ได้มาขายอีกแล้วแต่ก่อนจะเลิกขายตนเองก็เห็นนายท๊อปแต่งตัวดีมากๆมาที่ตลาดนัดก็ถามไปว่าจะไปไหนนายท๊อปก็ตอบว่าจะไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ไม่เห็นนายท๊อปอีกเลยแต่ก็ยังเห็นแม่ของนายท๊อปมาเดินซื้อขายของในตลาดนัดอยู่บ่อย ตนเองก็เลยถามไปว่าทำไมไม่กลับมาขายเห็ดชุบแป้งทอดอีกแล้ว เห็นมีลูกค้าติดกันเยอะเลยผู้เป็นแม่ของแฟนนายท๊อปก็ตอบกลับไปว่าลูกสาวบอกไม่ให้มาขายแล้วนางประทวนแม่ค้าในตลาดดังกล่าวก็กล่าวต่อว่าตนเองไม่คิดว่าคนที่ช่วยเมียขายของอย่างขยันขันแข็งอย่างนายท๊อปผู้นี้จะเป็นมิจฉาชีพได้พอเห็นนายท๊อปตกเป็นข่าวดังพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดต่างก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์และหลังจากมีข่าวเรื่องชื่อเสียงชื่อเสียของนายท๊อปออกมาเยอะๆมากขึ้นคนในตลาดก็เริ่มพูดคุยกันว่านายท๊อปเคยอาศัยอยู่บ้านแฟนที่ชื่อว่ามี่และแม่ยายที่อยู่หมู่บ้านชาวฟ้าลำลูกกาคลองสองแต่ว่านายท๊อปได้หย่ากับแฟนคนดังกล่าวไปแล้วและแฟนคนดังกล่าวน่าจะตกเป็นเหยื่อนายท๊อปหลอกอีกรายหนึ่งก็เป็นไปได้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดพากันซุบซิบข่าวถึงนายท๊อปอดีตพ่อค้าร่วมตลาดเดียวกัน
ไหมว่าเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับเรารู้ไหมเราดูออกไหมไม่ดูออกไม่ออกใช่
อืม ดูไม่ออกเลยนึกว่า
อืม
คนมาขายใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ธรรมดาแล้วก็อยู่ที่นี่มานานแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ก็เห็นเขามาขายนึกว่าสัญจรธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเขาจะ
อืม
ถึงขนาดนี้อะไรในส่วนเนี้ย
อืม เห็นบอกว่าพอขายได้ประมาณสัก6-7 เดือนใช่ไหมฮะแล้วก็เลิกขายไป
เลิกขายไป
แล้วจากนั้นเขาไปไหนต่อเขาได้บอก
ไม่มีรู้ข่าวเลย
อืมอ่ะซึ่งที่เขาบอกว่าเห็นแต่งตัวดีเขาจะบอกจะไปไหนนะ
เขาบอกไปเมืองนอก
อ๋อ
เขาบอกว่าไปเมืองนอกแต่งตัวดี เขาแต่งชุดยังหล่อเลย
อืม
เราบอกอ้าววันนี้ทำไมแต่งตัวหล่อเขาบอกจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
แล้วช่วงระหว่างขายของเนี่ยเราพบสิ่งผิดปกติในชีวิตประจำวันเขาไหมอย่างเขาไปซื้อรถมาเขาอะไรไหม
เห็นซื้อไอ้ซูบารุที่เหมือนโมไซค์เป็นไฟฟ้า ออกมา อุ้ยอะไรวะไม่กี่เดือนเขาก็มีเอ้ย20 บาทมันไม่น่าจะมีไว้ขนาดนั้นโอ้เขาคงรวยมาก่อนมั้งอะไรเราก็ไม่ได้ใส่ใจ
อืม
คิดว่าเขาจะอยู่ในอาชีพพาครอบครัว รุ่งเรืองอะไรพวกนี้ไง
อื ม
เราก็ไม่ได้ใส่ใจส่วนนั้นหรอกเราก็ออกเราก็เห็นเขาทุกวันทุกวันก็ เรามีหน้าที่พอถึงเวลาเราก็กลับเราก็ไม่ได้ดูในส่วนนั้นว่าเขามาเขามาขาย
แล้ว พอทราบไหมครับว่าแฟนเขาที่ชื่อมี่อะที่ขายของด้วยกันน่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับ
เห็นเขาบอกหย่ากันแล้วนี่
อืม
หย่ากันแล้วคนชื่อมี่ก็ เห็นมีคนไปสัมภาษณ์ที่บ้านกันนะ
อืม
เห็นก็ว่าอยู่ แต่ก็ พูดถึงเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาอะไรในส่วนนี้เขาก็คงไม่รู้มั้ง
อืม อืม
ก็รู้
พอ